ไผสิว่าไผสิชมก็สั่งเขาเถิด หมู่เฮาพี่น้องเนี่ย สิไปตรงเว้าหยังดอกสิไปคิดมากไปคิดมากมันบ่มันบ่ควรบ่แม่นมันบ่ใส่ เนาะ วันนี้เช่นเดียวกันอยู่กับต้นไผ่โยม ต้นไผ่พอจะเป็นกอไผ่เนี่ยมันก็ผ่านช่วงเวลาต่างๆมา ไผ่แต่ละต้นมีความสูงไม่ได้เท่ากันแต่ละป้องมันก็ไม่เท่ากันนับประสาอะไรกับคนเราล่ะ ที่มีความต้องการไม่เหมือนกันยอมๆทั้งหลายครับ ฝ่าไผ่เนี่ยมันจะเติบโตมันเริ่มต้นจากเหง้าจากหน่อใช่ไหมครับ และถามว่าในแต่ละปีเนี่ยไผ่มันจะงอกมาแค่หน่อไม้เนี่ย มันอาศัยเวลาหนึ่งปีนะครับ ในหนึ่งปีนี่มันอาศัยเวลาในช่วงของการเก็บแร่ธาตุเก็บพลังงาน เก็บสารอาหารเอาไว้และมันก็ค่อยแตกหน่อออกมา คนเราอ่ะ มันจะทำอะไรสำเร็จภายในวันเดียวมันไม่ได้ครับ มันต้องรอเวลา อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ นะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้แล้วก็ค่อยใช้ชีวิต ต้องรอให้ได้เหมือนกัน รอหน่อย อย่าบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ยังไม่พร้อมเว้ย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้มันยังไม่ได้อะ เพราะเราไม่รอไง มันต้องรอหน่อย ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมาวันแรกแล้ววิ่งได้เลยใช่ไหม เกิดขึ้นมาวันแรกอ่ะเราต้องดิ้นก่อน ดิ้นใช่ไหม พอมันดิ้นเสร็จแล้วมันทำไงครับ มันเริ่มคลานเริ่มมันดิ้นเสร็จว่ามันดิ้นเสร็จมันเริ่มกลิ้งกลิ้งเสร็จเริ่มคลานคลานสิบเริ่มเดิน เดินได้ก็วิ่งได้ชีวิตเนี่ยมันต้องไปตามขั้นบันไดโยม อย่าไปท้อสิ ต้นไผ่บางต้นมันก็ตรง บางต้นมันก็คดงอเหมือนกันครับ เหล็กงอเอาไว้ทำขอทำเคียว ไม้คดไม้งอทำฟืนเหล็กงอทำขอทำเคียวคนคดเคี้ยวทำอะไรไม่ได้เลยไผ่แต่ละต้นยังไม่ตรงกันเลย นะครับชีวิตคนเราอยู่ในท่ามกลางของคนละครึ่งระหว่างดำกับขาวขาวกับดำหยินกับหยางสิ่งดีกับสิ่งชั่ว มันอยู่รวมกันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเนรมิตความคิดอะใช้ชีวิตยังไง ไผ่ก็คือเป็นต้นไผ่แหละแต่ตอนนั้นต้นไผ่นะเขายังสอนธรรมะให้กับเรา จริงไหมครับต้นไผ่ครับขอบคุณนะครับ และสุดท้ายนี้ที่สำคัญ เราไม่ต้องศรัทธาอะไรหรอกครับ เริ่มต้นศรัทธาตัวเองให้ได้ ทำตัวเองให้เป็น แล้วชีวิตเราจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญพรแค่นี้แหละ อ่า สาธุ แกะเป็นโอ้ยนั่งเทศมหาชาติตรงนี้แล้วกันนะจัดเทศ <laughs> เออความคิดดีความคิดดี